สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับ yay Gay cider อีกแล้วค่ะ ข้าวปุ้นพี่น้อง มาค่ะนะคะอันนี้ถ้วยเปล่านะคะ อันนี้ซ้อนกับส้อมนะคะ ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง นะคะข้าวปุ้นนะคะเอาข้าวปุ้นลงก่อนนะคะ เอาลงไปสองโหหูเหนือเลย นะคะ แล้วก็มีซ้อนนะคะเอาเดี๋ยวคือกลมนาผดบ่ออันนี้เออบ่เป็นหยังอะนะคะผักข่อยก็มีอันนี้ด้วยพี่น้องผัก มีผักสลัด กะหล่ำแล้วก็มีโหระพาโหระพาเมืองนี้ล่ะแล้วก็มีนางสาระแหน่นางตอแหล นะคะ ที่ขาดไม่ได้ น้ำข้าวปุ้น ตีนไก่ เสิร์ฟลูกชิ้นปลาอีกค่ะ พริกค่ะ ไม่ใช่พริกเผาไม่ใช่พริกขั่ว แต่พริกทอดค่ะพริกสดทอดค่ะนะคะ ค่ะ <laughs> มาเอามือยิบเลย ใส่กระหล่ำก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะ บ่มีแต่โถกับโถเงาะพี่น้องเอ้ยลืมลืมซื้อ บ่เป็นอย่างเนาะ กินตามยถากับแป๊บนะคะขอกระดาษทิชชู่ค่ะ นะคะ เนาะพี่น้อง มามอยไปนั่นแหละอืมนะคะ เออ ก็จะเอาน้ำข้าวปุ้นใส่นะคะ มีลูซิน ใส่ตออีนอ แล้วก็มีตอ ตออีนอ นะคะ ค่ะ ใส่ไปค่ะ จัดไป ลูกชิ้นปลาหน่อยน้อยๆเห็นนะพี่น้องอึ๊บ นะคะ เบิ่ง เลิศ สิกินแก้มพริกแต่ว่าพริกก็ จะเอาเอามาวางให้สวยงามก่อนนะคะ เลิศค่ะพี่น้องมึงเนาะเบิ่งคะแนน น้ำจันแป๊บนะคะ มาค่ะ ก็คือว้าวนั่นแหละถ้ากินข้าวปุ้นน้ำผู้บ่าวห้ามกินเลยพี่น้องมันสิอาปากกว้างนะ <laughs> อันนี้เราไม่ได้กินน้ำผู้บ่าวห้ามบอกมีผู้บ่าวผู้บ่าวเขาขึ้นขึ้นเทิงแล้ว <laughs> ขึ้นไปห้องเพิ่นแล้วห้องคอมเพิ่นแล้วอืม นะคะ มา จุดจวดจุดจวด อืม พริก อืม น้ำหมู ผัก กล้องกันก็คือก้มหน้าแบบเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอืม บ่ต้องเบิ่งหน้าค่ะดอกเบิ่งอาหารค่ะซะอืม ไม่ว่ากันนะจ๊ะ จุดจวดจุดจวด <laughs> จวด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  อันบ่ได้เอามาล่มเสือจานเนาะพี่น้องเพราะว่าอืม บ่เธอกินไม่หมดผัดคือเสียดายหั่นนะ ยันผักเสผักบูดผักเน่าเนาะอืม ก็เลยว่า เยอะสำเลิกกระยิบเอาสำนั้นเนาะประมาณนั้นนะนะเนาะพี่น้องอืม อืม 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 เลิศหรูอลังการพี่น้อง โอ้ย ดำดื่มน้ำจันแป๊บนะคะดำแค้นค่ะ <laughs> น้ำแค้น <laughs> เฮาลงลงเผื่อได้เฮาก็ลงไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอันเฮาเฮาเฮาบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์หั่นนะอืม เริ่มแรกก็ ก็คือเฮาเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะอืม เพราะว่ากฎของเขาก็หลายต้องผ่านอันนั้นอันนี้ เฮาก็เอ็ดไปเลยเลย เพื่อพี่น้องสิเขามีความเห็นใจให้เฮาเนาะอืมเห็นบ่ นั่นแหละ เฮาก็เอ็ดไปลงไป เพราะว่ายูทูบเบอร์เขาสอนในนี้เนาะอืมมีเพื่อก็ลงไปหนนะ ไม่แน่วันวันหนึ่งวันใดมันมันสิได้เป็นยูทูบเบอร์คือเขาหนนะพี่น้องเนาะอืม บ่ได้เป็นตอนนี้ก็บ่เป็นหยัง อาจจะมีวันต่อไปเนาะพี่น้องอืมก็คือคนถืออัน ลอตเตอรี่ถือเลขถือเบอร์เนี่ยเนาะอาจจะมีมือต่อไปเนาะ คือคนซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขซื้อเบอร์ บ่ถึกงวดนี้งวดหน้าเออเฮากับเอ็ด YouTube กะ เฮาต้องมีมือหนึ่งเฮาต้องได้เป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องแม่นบ่ ถูกต้องใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ เฮาก็ลงไปทำนี้แหละ อืม กินก็กินตามภาษาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเลิศหรูอลังการว่าซื้อปลามาเป็นตู อันนั้นเป็นโอเวอร์เฮาเฮา เออเฮาบ่มีเงินซื้อปานนั้นเฮาก็เอาตามยถากรรมเฮาเด้อพี่น้องเด้อเนาะอืมถ้าพี่น้องอีตนซานเฮาก็กดไลค์กดแชร์ให้เฮาเด้อพี่น้อง อืม ว่าไปซื้อไปซื้อของอันมาลงเลิศหรูอลังการ มันก็ไม่ได้พี่น้องอืม ถ้ามื้อเลิกเฮาได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วเฮาก็ได้เงินเนาะแม่นบ่ล่ะเฮาก็สิได้เงินส่วนนั้นมาซื้ออันนี้เฮาเฮาไม่ได้เงินส่วนนั้นมาซื้อเลยสะเฮาก็ เอาเงินของเฮานี่ซื้อของเฮาเองก็บ่เป็นหยังใจเฮารักเนาะอืมเอา จบข่าว นะคะ ช่วยแว่นก็ได้ คือมืดๆแบบนี้ อันนี้เว้า ตามภาษาความรู้สึกท่านเด้อพี่น้อง ถ้าว่า ถ้าว่าเพื่อนยังมีความคิดเห็นดีกว่าเฮากับคอมเมนต์เฮามาแน่เพราะว่าเฮาเฮาจบป หกพี่น้องเอ้ยอืม เฮาบ่ได้จบปริญญาตอกปริญญาตรีบ่ได้เป็นอันนั้นอันนี้นำเขาเฮาจบป หกพี่น้องอืม สมัยโรงเรียนก็ยังว่าอัน อีพ่อสอนก็ยังว่าก็อือกือเฮาก็ยังว่าก็อือกือตามอืมถ้าบ่ได้ว่าก็เออกอไก่เด้เฮาก็พ่อบอก <laughs> พ่ออีพ่อก็สิสิอัน เมื่อยนำหนะสอนมีเขาเจอคนมันปึกเนาะพี่น้องเนาะเออก็อึกึเฮาก็ก็อึกึนำแม่นบ่ล่ะอืม นั่นแหละ ถ้าหาว่าผิดหรือว่าอันนั้นนี่ก็ คอมเมนต์มาบอกให้เดี๋ยวพี่น้องเนาะอืม เฮาคนปึก อืม บ่เป็นปึกดอกเฮาคนฉลาดน้อย <laughs> ฉลาดน้อย อีปึกได้ผัวฝรั่ง อืม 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 คุณอีปึกจะได้ผัวฝรั่งคือคำว่า ปออี ตออีนาตีน นะคะ แซ่บ อืม ก็ยังบอกอยู่เด้อ ว่ากินข้าวปุ้นอย่าไปกินน้ำผู้บ่าวเลย มันจะอาปากกว้าง อืม มันจะอาปากกว้างหาพี่น้อง <laughs> เพราะว่า คุยเบา ไปกินอันนั้นอันนี้น้ำผู้บ่าวกับ ดื่มแต่น้ำโค้กเด้อพี่น้องเด้อเออสิได้แอปปะอันดูดดูดอันลอดดูดดูดลอดนะนะเออแอปปะน้อยๆอ่อมๆนะก็กินอามันสิอาปากกว้างนะผู้บ่าวสิว่าโอ๊ย เกินแบบโพดแล้วเนาะ จนไปเห็นลิ้นไก่ผู้สาวค่อยเพราะว่า อืม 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 เอาไปลุกมากองก็ฮะ อืม บันยอถ้วยสูตรเด้อพี่น้องอืม อืม อืม เปิดปากก่อนนะคะ อืม ดื่มน้ำตาลแป๊บนะคะ เดี๋ยวซื้อข้าวพอนนะพี่น้องดื่มน้ำตาลก่อนแป๊บนึง เอาเสือพรพี่น้องเด้อ สาธุเด้อขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อก็ว่าคือเก่าเนาะ เออไปเลิกก็เดินทางด้วยความปลอดภัยขอบคุณมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้องอืม เนาะก็ต้องการแค่แค่อันนี้ เออถ้าว่าในอื่นมีเป็นถ้าว่าเป็นแต่อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเนาะอืม เนาะพี่น้องอัน กดไลค์กดแชร์ค่ะเด้อเป็นกำลังเจอเฮ้อน่ะเด้อพี่น้องอืม เจเกไซเด้อ จะเอสจะเอสไปคนเหงาเนาะพี่น้องเนาะอืม กดไลค์กดแชร์ค่ะเด้อ YouTube กับปูต้นตะไคร้ข้างบนนะคะกด ซับสไครบ์ นะคะเนาะกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระเดชพระคุณทุกกำลังเจอเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ มาอัน มาไกลต่างถิ่นต่างเมืองเนาะพี่น้อง นะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าว่าหลายมันสิหายหานะเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ